สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ซอยมโนไทยนะ
มโนไทยครับผม
ซอยมโนไทยข้างเซเว่นนะฮะผม ก็จะมีเจอร้านผัดไทยนะครับ แต่ก่อนก็เป็นคุณป้าขายเนาะ ทีนี้ก็
คุณป้าก็ขายอยู่นะ
ขายขายอยู่เนาะ
แต่ว่าอันนี้เป็นออนไลน์ขยายออนไลน์
อืมมีออนไลน์ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็เป็นผัดไทยห่อละเท่าไหร่นะฮะตอนนี้
ห่อห่อละสี่ห้าครับ
อืมห่อละสี่ห้าครับผมก็ราคาไม่แพงครับท่านผู้ชมครับ ก็มาอุดหนุนกันได้นะครับ ผ่านไปผ่านมานะครับ เส้นเหนียวนุ่มน่ากินมากเลยครับ เพราะว่าผมก็
นี่เมนูเมนูนี่
ออเมนูด้านนี้นะ
นะ
นะครับผม เมนูก็จะมีด้านนี้ครับผม ผัดไทยยายสายเนาะ
ใช่ครับ
ผัดไทยยายสายนะครับ ก็จะเป็นตามป้ายเลยนะฮะ
ก็เมนูตามป้ายเลย
ผัดไทยธรรมดาใส่ไข่หนึ่งฟองสี่สิบห้าบาทนะครับ ผัดไทยพิเศษห้าสิบห้าบาทไข่สองฟองนะครับ แล้วก็
กุ้งสด
กุ้งสดหกสิบห้าบาท
หกสิบห้าบาทอ่ะ
แล้วก็ ใส่ไข่หนึ่งฟองหมึกด้วยนะครับหกสิบห้าบาท แล้วก็ ผัดไทยทะเลเจ็ดสิบห้าบาทไข่หนึ่งฟองใส่หมึกกุ้งนะครับผมอือเด็ดๆเลย
มีหมูสามชั้นด้วย
มีหมูสามชั้นด้วยนะครับพ่อค้าบอกนะครับ แล้วก็ ใส่ไข่หนึ่งฟอง มังสวิรัติก็มีเนาะ
ครับ
อ่า สี่สิบห้าบาท นะครับ งั้นผมสั่งมังสวิรัติสองนะฮะ
ได้ครับ
โอเค เพราะว่าผมยังกินมังอยู่นะครับแล้วก็ผัดไทยพิเศษไข่สองฟองห้าสิบห้าบาท
ได้เลยครับ
นะครับ แล้วก็ ไข่หนึ่งฟองก็สี่สิบห้าบาทนะครับผมน่ากินมากครับผม เส้นก็จะเหนียวนุ่มนะครับ ก็จะมีถั่วงอกนะครับ เตรียมไว้นะครับ ให้ลูกค้านะครับ นี่นะครับ เครื่องปรุงนะฮะโอ้ เหนียวนุ่มเด็ดๆเลยครับท่านผู้ชมครับผม อืม นี่ครับผัดตัวนี้ก็เสร็จแล้วนะฮะเอาใส่กล่องให้ลูกค้าอย่างเงี้ยโอ้น่ากินมากครับท่านผู้ชมครับ ซอยมโนไทยนะครับผมเส้นหลังโลตัสพระรามสี่นะครับอยู่ข้างเซเว่นนะฮะ ซอยมโนไทยเส้นหลังโลตัสพระรามสี่นะครับท่านผู้ชมครับ มาหาของกินแบบง่ายๆเลยนะครับขายถึงกี่ทุ่มนะฮะเนี่ย
อ่าห้าทุ่ม
ขายถึงห้าทุ่ม เปิดถึงกี่ทุ่ม เปิดกี่โมงนะครับผม
ธรรมดาสิบเอ็ดโมงเสาร์อาทิตย์บ่ายโมง
อ๋อ วันธรรมดาก็เปิด สิบเอ็ดโมง เสาร์อาทิตย์ก็ บ่ายโมงนะฮะ ก็มาได้เลยนะครับ นี่นะครับ ซอยนี้นะครับ ซอยมโนไทยนะครับ ติดกับข้างเซเว่นนะครับ เข้ามาก็จะเจอร้าน อ่า ร้านเนื้อ ร้านก้อย ร้านลาบนะครับ แล้วก็มานี่นะครับ เข้ามาเลย เจอเลย ซอยมโนไทยนะครับ แม่ค้าก็ขายอยู่นะครับ พ่อค้าก็ขายอยู่นะครับ ขายออนไลน์ด้วยนะครับผม ก็จะปิดคลิปไว้ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ก็อย่าลืมติดตามไว้นะครับ ตามส่องหาของกินก็จะถ่ายลงเรื่อยๆครับ อะไรที่น่ากินของกินน่ากินราคาถูกนะครับ ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม ขอบคุณครับ